โอ้ยข่อยสิท่าอุปกรณ์ให้มันครบก่อนข่อยจังสิถ่ายลง YouTube โอ้ย มื้อนี้ข่อยเหนื่อยหลาย ไว้ถ้าเฮ็ดมื้ออื่นก็แล้วกันเด้อ โอ้ยข่อยละเซ็งเซ็งซื้อเลขก็บ่ถูกข่อยบ่ทงบ่ถ่ายมันและล่ะวิดีโอนี่
โอ้ยป้าดวนใจเย็นๆครับ ไม่ต้องเป็นห่วงครับ เพราะว่าวันนี้นะครับ ผมจะสอนถึงวิธีการทำวีดีโอสร้างแบรนด์ด้วย YouTube ด้วยตัวเองนะครับ มันเป็นเรื่องง่ายนิดเดียวเองนะครับผม <laughs> ลงมือเฮ็ด
ลงมือเฮ็ด
เสกสรร ปั้น YouTube
สวัสดีครับ ผมเสกสรร ปั้น YouTube ครับ วันนี้นะครับป้าลำดวนนะครับ ลูกศิษย์เอกของผมก็จะมาเรียนรู้วิธีการทำวิดีโอลง YouTube ครับ เพื่อสร้าง branding ของตัวเองนะครับ อ้าวติดซะงั้นอ่ะ
โอ้ยเริ่มต้นเดี๋ยวป้าสิเสริมสวยก่อนพอให้งามๆน้ำเขาเนี่ย
Oh my god.
แต่งหน้าทาปากมันสิได้งาม มื้อนี้ป้าสิมาเขียนเนื้อหา เพื่อทำวิดีโอ เพื่อสอนภาษาอีสาน
หลังจากที่ป้าลำดวนนะครับได้ทำการ make up หน้าเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ได้ทำการเขียนสคริปต์ที่จะทำวิดีโอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปก็คือ ผมก็จะแนะนำป้าลำดวนในการทำวิดีโอทีละ step เลยนะครับผมเริ่มต้นก็คือเราก็จะต้องมีในส่วนของอาจจะเป็นขาตั้งกล้องนะครับในกรณีที่เราเนี่ยถ่ายวิดีโอคนเดียวนะครับผมแล้วก็เอาเจ้าตัวสมาร์ทโฟนของเรานะครับใส่ลงไปในขาตั้งกล้องนะครับป้าลำดวนจัดการเลยครับผม ขั้นตอนต่อมานะครับก็คือผมแนะนำว่าเพื่อนๆควรจะมีไมโครโฟนช่วยในการทำวิดีโอด้วยนะครับผมเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราใช้เสียงที่ได้จากเจ้าตัวสมาร์ทโฟนตรงๆนะครับมันก็จะมีเสียงรบกวนที่เพียบเลยครับทำให้วิดีโอของเราเนี่ยอาจจะดูแล้วไม่รู้เรื่องนะครับผมซึ่งไมโครโฟนที่ใช้เนี่ยเราก็สามารถที่จะต่อเข้าไปที่สมาร์ทโฟนแล้วก็เหน็บมาที่ตรงนี้ได้เลยนะครับผมเหมือนกับที่ป้าลำดวนเหน็บอยู่นะครับผมพอดีไมโครโฟนนี่ผมใช้ไปในส่วนของการถ่ายวิดีโอแล้วนะครับผมก็เลยไม่สามารถใส่เข้ามาในนี้ได้นะครับผมอ่าพอพอเรา set up เสร็จแล้วนะครับก็คือมี set up ในส่วนของ composition ของเจ้าตัวสมาร์ทโฟนไมโครโฟนนะครับผมเสร็จแล้วก็เริ่มที่จะทำการ อัดวิดีโอได้เลยนะครับผม
สวัสดีค่ะมื้อนี้ป้าลำดวนสิมาสอนภาษาอีสาน เบิ่งปากลำดวนนี่ ฉัน คอย ฉัน คอย
หลังจากที่ป้าดวนนะครับได้เรียนรู้ถึงวิธีการถ่ายวิดีโอตัวเองแล้วนะครับผมขั้นตอนต่อมาก็คือผมจะสอนป้าดวนเรียนรู้ถึงวิธีการถ่ายวีดีโอสิ่งต่างๆบ้างครับผมซึ่งวิธีการถ่ายวีดีโอด้วยสมาร์ทโฟนนะครับขั้นตอนง่ายๆก็คือยกสมาร์ทโฟนขึ้นมาครับแล้วอาจจะจับด้วยท่านี้นะครับผม กล้องอยู่ฝั่งนี้นะครับอาจจะจับด้วยท่านี้แล้วก็เอามือนี้ประคองนะครับผมเพื่อที่ว่ากล้องจะได้มีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะครับผมเสร็จแล้ววิธีการถ่ายก็คือให้เราเล็งไปที่วัตถุที่เราจะถ่ายนะครับผมเสร็จแล้วให้เราจับจัด composition ให้ดีนะครับ แล้วก็ทำการ กั้นลมหายใจนะครับผมกั้นไว้ แล้วก็กดถ่ายครับผมตึ๊กอ่าเสร็จแล้วก็ก็ถ่ายประมาณสักสิบวินาทีก็เพียงพอแล้วนะครับผมที่เราสามารถที่จะนำมาใช้งานในการตัดต่อวิดีโอได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ป้าดวนลองทำนะครับผมอ่าเริ่มต้นครับยกกล้องขึ้นมาครับ อ่าโอเคครับ เสร็จแล้วทำไงต่อครับ อ่ากั้นลมหายใจนะครับผมอ่าเสร็จแล้วก็กดไปที่ปุ่มบันทึกเลยครับผมอ่าจิ้มนะครับโอเคครับผมอ่าแล้วก็ถ่ายสักประมาณกี่กี่วินาทีครับ
สิบวินาทีค่ะ
อ่าถ่ายสักประมาณสิบวินาทีนะครับเพียงเท่านี้เราก็สามารถที่จะทำวิดีโอ ลง YouTube ด้วยสมาร์ทโฟนของตัวเองได้แบบง่ายๆเลยนะครับผมนี่นะครับผม เดี๋ยวป้าดวนจะไปถ่ายต้นมะขามเพื่อที่ว่าจะสอนเกี่ยวกับภาษาอีสานคำที่สองนะครับผม
อันนี้ป้าลำดวนทายต้นบักขามค่ะ เรามาเรียนรู้คำที่สองกันเลยนะคะ ดูปากลำดวนนะคะ มะขาม บักขาม มะขาม บักขาม
ต่อไปก็คือขั้นตอนการตัดต่อวิดีโอครับซึ่งเพื่อนๆนะครับสามารถที่จะใช้แอปพลิเคชันในสมาร์ทโฟนตัดต่อได้เลยนะครับอย่างเช่นถ้าเป็น ไอโฟน เราก็จะใช้ iMovie ตัดต่อได้เลยครับผมหรือว่าถ้าเป็น Android นะครับเราก็สามารถที่จะใช้แอปพลิเคชันที่ชื่อว่า KineMaster ตัดต่อได้เลยครับผม นะครับผมเดี๋ยวป้าดวนจัดการตัดต่อเลยนะครับผม ผมได้ติวป้าดวนไปเรียบร้อยแล้วครับผมถึงวิธีการตัดต่อวิดีโอนะครับผม
สวัสดีค่ะมื้อนี้ป้าลำดวนสิมาสอนภาษาอีสาน เบิ่งปากลำดวนนี่ ฉัน คอย ฉัน คอย เรามาเรียนรู้คำที่สองกันเลยนะคะ ดูปากลำดวนนะคะ มะขาม บักขาม
เพื่อนๆเห็นแล้วนะครับว่าการทำวิดีโอลง YouTube ด้วยตัวเองเพื่อสร้าง branding นั้นเป็นเรื่องง่ายนิดเดียวเองนะครับก็เพราะว่าเพื่อนๆทุกคนมีสมาร์ทโฟนเป็นของตัวเองอยู่แล้วนะครับผมและถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับสนใจเกี่ยวกับการตัดต่อวิดีโอด้วยแอปนะครับก็สามารถดูรายละเอียดได้ที่ด้านล่างตรงนี้ครับหรือจะดูในส่วนของ description ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผม แล้วก็เพื่อนๆดูวิดีโอแล้วนะครับ มีข้อสงสัยตรงส่วนไหนก็สามารถที่จะสอบถามไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับผม ผมก็จะเข้ามาตอบคำถามให้เพื่อนๆทุกท่านเลยนะครับผม แล้วก็เพื่อนๆคนไหนนะครับที่ยังไม่ได้กด Subscribe ช่องของผมนะครับ ก็สามารถที่จะกดได้ทันทีเลยนะครับผม เพราะว่าผมจะมีวิดีโอสอนเกี่ยวกับการทำ YouTube Marketing ครับ ในส่วนของทั้งการตัดต่อวิดีโอ การวางแผนการทำ YouTube Marketing หรือว่าในส่วนของอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆที่ใช้นะครับผม ผมจะมาแนะนำให้เพื่อนๆเป็นประจำเลยนะครับผม วันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมครับ ผมเสกสรร ปั้น YouTube ครับ ไว้เจอกันในบทต่อไปครับ สวัสดีครับ
เสกสรร ปั้น YouTube